ในปี สองพันยี่สิบหก นี้รถถังหลัก เอ็ม หกสิบ เอ หนึ่ง และ เอ็ม หกสิบ เอ สาม ยังคงเป็นหนึ่งในกำลังรบที่สำคัญของกองทัพบกไทยแม้ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปไกลและมีรถถังรุ่นใหม่ๆเข้ามาแทนที่ในหลายประเทศแต่สำหรับประเทศไทยรถถัง เอ็ม หกสิบ ยังคงมีบทบาทสำคัญในการป้องกันประเทศและกลายเป็นหนึ่งในรถถังที่ยังคงได้รับความสนใจจากประชาชนและนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงอยู่เสมอ เอ็ม หกสิบ เป็นรถถังหลักที่ออกแบบและผลิตโดยสหรัฐอเมริกาเริ่มเข้าประจำการตั้งแต่ยุคสงครามเย็นได้รับการพัฒนาเรื่อยมาจนถึงรุ่น เอ็ม หกสิบ เอ หนึ่ง และ เอ็ม หกสิบ เอ สาม ซึ่งเป็นรุ่นที่กองทัพไทยใช้งานอยู่ในปัจจุบันรถถังรุ่นนี้มีโครงสร้างที่แข็งแรงทนทานเหมาะกับการใช้งานในภูมิประเทศของประเทศไทยและที่สำคัญคือมีระบบการบำรุงรักษาที่ไม่ซับซ้อน จึงสามารถใช้งานได้นานหลายสิบปีรถถัง เอ็ม หกสิบ เอ หนึ่ง มาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานของรถถังหลักในช่วงเวลาที่มันถูกผลิตแม้ว่าในปัจจุบันหลายประเทศจะหันไปใช้ปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร หรือแม้กระทั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แต่ปืน หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ยังคงเพียงพอสำหรับภารกิจป้องกันประเทศและสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพในขณะที่ เอ็ม หกสิบ เอ สาม ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนามากขึ้นได้มีการติดตั้งระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเซ็นเซอร์ตรวจจับระยะด้วยเลเซอร์และระบบควบคุมเสถียรภาพของปืนทำให้สามารถยิงได้แม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่จุดเด่นของ เอ็ม หกสิบ เอ สาม คือการเพิ่มประสิทธิภาพในการรบเวลากลางคืนด้วยระบบกล้องอินฟราเรดที่ช่วยให้สามารถตรวจจับเป้าหมายในความมืดได้ดียิ่งขึ้นสำหรับประเทศไทย เอ็ม หกสิบ เอ หนึ่ง เอ สาม เริ่มเข้าประจำการในช่วงปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ และได้มีการใช้งานอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันโดยมีการบำรุงรักษาและปรับปรุงระบบต่างๆให้ทันสมัยมากขึ้นเรื่อยๆรวมถึงการเปลี่ยนชิ้นส่วนบางอย่างให้เหมาะสมกับการใช้งานในยุคใหม่ ทำให้รถถังรุ่นนี้ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ในกองทัพบกไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพในปี สองพันยี่สิบหก กองทัพไทยยังคงใช้ เอ็ม หกสิบ เอ หนึ่ง และ เอ็ม หกสิบ เอ สาม ในหน่วยทหารมาหลายกองพันโดยเฉพาะในภาคตะวันออกและภาคใต้ซึ่งมีความจำเป็นในการรักษาเสถียรภาพและความมั่นคงของประเทศรถถังเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือทางการทหารเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความแข็ง งอแกร่งและการปรับตัวของกองทัพไทยในยุคใหม่หนึ่งในโครงการสำคัญของกองทัพบกไทยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาคือการอัปเกรด เอ็ม หกสิบ เอ สาม ให้มีสมรรถนะที่ใกล้เคียงกับรถถังรุ่นใหม่ๆ โดยมีการติดตั้งระบบสื่อสารใหม่ระบบควบคุมการยิงแบบทันสมัยและการเสริมเกราะป้องกันเพิ่มเติมเพื่อให้สามารถทนต่ออาวุธต่อต้านรถถังรุ่นใหม่ได้ดียิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังให้สามารถทำความเร็วได้มากขึ้นและมีความคล่องตัวในการเคลื่อนที่บนภูมิประเทศที่หลากหลายของไทยเช่นพื้นที่ป่าเขาหรือทุ่งราบซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากประเทศในยุโรปหรืออเมริกาการปรับปรุงเหล่านี้ทำให้ เอ็ม หกสิบ กลายเป็นรถถังที่มีความพร้อมสำหรับภารกิจต่างๆทั้งการฝึกการลาดตระเวนและการป้องกันชายแดน